ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง The Best Tanker 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วง กล่อง part ที่ 4 อ่าฮะ ไอ้ได้มีน้ำตาไหลอีกแล้ว ซึ่งมีกล่องใหม่มาตอนนี้คือกล่อง Independence Day นะครับ ก็คือจะมา Independence Day เป็นอะไรของอเมริกาผมจำไม่ได้แต่เป็นวันที่ 4 เดือนนี้ครับ จะเป็น 4 เดือนนี้ ซึ่งก็เป็นกล่องเหมือนเดิม แล้วก็มีรถถังเหมือนเดิมอเมริการถทองทุกทีมีเกลือแค่นั้นแหละอธิบายง่ายๆเนี่ยโอ้โหหวังมีสองคันล่างสุดบนสุดกับล่างสุดนอกนั้นไม่ต้องเอามาเห็นหน้าอย่ามาเลยนะห้ามมานะไอ้พวก tier 8ทั้งหลายอย่านะก็ไม่พูดเรื่องนี้เปิดแล้วผมจะหลับตาเปิด กดดิอ่ะ เสียงเกลือนั่นไงไปอีกกล่องหนึ่งโอ้เครียดจบละกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกูทั้งนั้นเลยเอ้ยอย่าซื้อดีนะซื้อแค่3กล่องไม่งั้นได้มีเกลือมากกว่านี้มี920 800ทอง11 2 3 4 5 16 1,600มีกล่องไหนไหมวะโอ้ยนี่ก็ควานหากล่องอยู่ได้คิดว่าสุ่มกล่องเดียวจะได้ไหมคุณผู้ชมคิดว่าสุ่มกล่องเดียวผมจะได้ไหมรถ tier 10จะเป็นตำนาน This is legend This is legend โอเคมาละมาเลยไม่กลัวไปเลยขอเถอะสัมภาสัมพุทธสัมพุทธดึกขอพรเลยสาธุโอ้โหเสียงเกลือไอ้ห่าโอ้อย่างชอบเลยไม่อย่างชอบเลยไม่ได้เฮ่อะไรเลยเอาไงชีวิตดีวะ300ทองผมเก็บดองไว้สำหรับ 60 GP เออ อย่าหาซื้อครับกล่อง Independence Day อย่าหาซื้อครับ ถึงแม้มันจะมีโอกาสได้ถึง 10%แต่ก็ มันก็ขยะ ก็คือมันเฮ่อะคือมันเฮ่อะเอาง่ายๆ มันเฮ่ประมาณนั้นแหละ กล่องมันก็เป็นอย่างนี้ ก็วันนี้ก็มาเป็นผู้เสี่ยงตายให้ในกล่อง part ที่ 4 นะครับ แล้วก็จริงๆมีคลิปหนึ่งแต่เป็นกล่อง part ที่ 3 แต่ผมไม่อยากเอาลงเพราะว่าผมเปิดไปสองกล่องก็เกลือ แล้วก็บวกรีวิว Royal Pass ไปก็คลิปนี้อาจจะกลายเป็นกล่อง part ที่ 3 ไปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้อะไรเป็นปกคลิปดี เอาใช้สิ่งนี้แล้วกันตัวเร่งเงินนะ ใช้สิ่งนี้เป็นตัวคลิปก็คลิปนี้อ่ะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเราด้วย ก็ตอนนี้ผมขอตัวลาไปทำใจก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย